สวัสดีเนินที่ตั้งแห่งผาซัมบอนครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ พาพี่น้องพาท่านผู้ชม มาอยู่ที่เนินหน้าผาครับ แห่งผาซัมบอนนะครับ เหมือนเดิม นับว่าหลายวันครับ ที่ไม่ได้มาเนินแห่งนี้ครับผมก็คิดถึงครับ พี่น้องก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ ก็เลยพามาชมซะหน่อยนะครับอ๋อมาครับผมคันแรก คันแรกแหกหมานครับ อยู่กับพี่ เอฟ เอ็กซ์ ครับ สองคันครับสองคัน ดูคันข้างหลังนี่ครับ วู้วู้มาเนี่ยโอ้ไปแล้วสามหกครับอืมอืมพี่น้องสองคันนี้ครับจะมีการแซงกันไหมโอ้คันข้างหน้า คันข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะเห็นบ่อยนะครับสามหกทั้งคู่ครับพอดีวันนี้มาถ่ายคลิปรถแบ็คโฮครับ ถ่ายรถแบ็คโฮอยู่ใกล้ๆครับผมก็เลยถือโอกาสแวะมาทำคลิปรถบรรทุกขึ้นเขาครับ ให้พี่น้องชมหน่อยนะครับขึ้นเนินครับขึ้นเนินไม่ใช่ขึ้นเขาครับขึ้นเนินครับเพิ่งถ่ายรถแบ็คโฮขึ้นเสร็จมาครับโอ้โหเริ่มทยอยออกมาแล้วครับแต่ละคัน เพื่อเป็นการไม่ให้เสียจังหวะ หอน เออ นี่ครับเดิมๆนะครับยังไม่ได้ใส่ท่อใส่อะไร หอนดี เอาดูคันนี้ โอ้โหคันนี้ครับ ว่าไง อืด อืดอืดอือหือ โอ้ เห็นบ่อยครับคันนี้ โอ้โห ของปั๊มครับ โอ้โหสุดยอด พี่น้อง คือสุดยอดแท้คันนี้ครับ โอ้โหดู ฝีมือครับ จังหวะเข้าเกียร์นี่โอ้โหไล่เกียร์ครับ ชึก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 เลยครับ ของปั๊มครับของปั๊ม อ่า สุดยอดเลยครับ โอ้โห อ้าวฟังเสียงหอนมานี่ครับพี่น้องโอ้โห โอ้โห โอ้ย <laughs> โอ้ เฮ้ย หอนไหม หอนไม่เหมือนใครครับคันนี้ เอ้า หอนคล้ายๆกับเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เหมือนกับมันกันนั่นน่ะเนี่ย เอ๊ะมันทำไมหอนแบบนี้ครับ โอ้ โอ้เว้ย ผมก็เองก็เพิ่งเคยได้ยินเสียงหอนแบบนี้นะนี่ นี่ นี่ครับ รถทุกคันครับผมอ๋อก็ไม่ทุกคันครับ ขึ้นมาครับจากเนินนี้เขาก็จะไปจอดตรงนั้นครับไปซื้อกับข้าวครับ ร้านจะเป็นร้านที่ขายกับข้าวครับทำข้าวกล่องข้าวอะไรให้กับ รถบรรทุกนะครับผมเขา ก็จะไปซื้อที่นั่นนะครับ ซื้อกินนะครับ เอา มาอีกแล้วโอ้โห มากับเจแว่นครับวันนี้ส่งสัญญาณก็คือมาอีกแล้ว อืม ปั๊มอีกแล้วครับ โอ้ย อ่ะ จัดให้ ชมกันไปครับสองหล่อแล้ววันนี้ สองหล่อแล้วครับสองหล่อแล้ว หล่อสามหล่อสี่หล่อห้าอยู่ที่ไหนครับ อ่า น่าจะมาเรื่อยๆครับผม มีรถ เยอะพอสมควรครับของปั๊มเนี่ย แต่ละคันก็จะแต่งสไตล์นี้ทั้งนั้นเลยครับของปั๊ม สวยๆเลย อันนี้หอนไหม ฟังดูครับ หอนทุกคันครับ โอ้โห โอ้ จึก โอ้โหสามครับเนี่ย โอ้ น่าจะไปจอดที่ร้านนี้เหมือนเดิมครับ ซื้อกับข้าวครับแล้วก็กิน นะครับ ไม่ค่อยได้จอดครับ อ่าจะจอดก็จะจอดกินข้าวนี่แหละนะครับ ก็เดินทางกันไปนะครับ อือหือไม่จอดครับคันนี้ไม่จอด ไปครับสองคันคู่กัน โอ้ไงกูไปเลย โอ้ สุดยอดเรื่องฮอนนะ โอ้ฮอนดีแท้ โอ้มาแล้ว สุดหล่อมาอีกแล้วครับ สุดหล่อมาอีกแล้วสุดหล่อ ช่วงเวลานี้ก็ แดดครับผม ก็จะมีแดดส่องเข้ามานะครับทำให้ อ่ามัน มันสะท้อนมาที่กล้องนะครับผมก็เลยถ่ายไม่ค่อย ชัดเจนครับไม่ค่อยสวยครับพี่น้อง มุมนี้ครับ แต่ว่ากล้องของผมนะครับ พยายามซูมให้พี่น้องดู ให้ชัดๆนะครับ ให้ ดูมันๆนะครับ ให้ดูมันๆ ถ้าเราไม่ซูมเราก็จะดูไม่มันนะครับ ดูมัน มันจะตัวเล็กเกินไปครับ อ่ะ เมื่อกี้เราชมแต่อีซูครับ เพิ่งเห็นฮีโน่โผล่มาครับผม ฮีโน่รอๆนี่เพิ่งเห็นมาครับคันนี้แหละ โอ้ เลด ครับผมหน้า ชุบเลด ชุบหล่อๆเลย โครเมียมครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ ฮีโน่เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สามหกครับ นี่ก็ของปั๊มครับ โอ้โหลูกพี่ โอ้โห อ้าว บ่ไหวป่ะ
รถเข็นรถก็ไหว
โอ้โห ไม่ไหวครับ โอ้ดูคันนี้ครับ เอาเปลี่ยนเกียร์ไหม โอ้ ลุยแหลกเลย ลุยแหลกเลยครับ สู้กันบนเนินเลยครับ โอ้โหครับ มาแบบ แรงๆเลยครับ รอดเลยรอดรอดเลยครับ จัดเต็มกำลังเลยครับ โอ้โห โอ้ สามสี่สี่ครับ อือหือ แรงแรงแรง